ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ รวมถึงตัวเราเอง ความสมบูรณ์แบบคือสิ่งที่มนุษย์จำนวนมากใฝ่หา เรามักปรารถนาที่จะเป็นคนที่ไม่ผิดพลาด ไม่บกพร่อง และทำทุกอย่างได้ดั่งใจปรารถนา แต่หากพิจารณาตามความจริงแล้ว จะพบว่าไม่มีสิ่งใดในโลกที่สมบูรณ์พร้อมอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเพียงใด ยังคงมีข้อจำกัดและข้อบกพร่องอยู่เสมอ เช่นเดียวกัน มนุษย์ก็ไม่อาจสมบูรณ์แบบไปได้ในทุกด้าน การที่เราคาดหวังให้ตนเองหรือผู้อื่นสมบูรณ์แบบ จึงเป็นรากเหง้าของความทุกข์อย่างใหญ่หลวง เพราะเป็นการฝืนความจริงแห่งชีวิต ชีวิตคือกระบวนการของการเรียนรู้ การผิดพลาดและการเติบโต หากเราปฏิเสธความไม่สมบูรณ์ ก็เท่ากับปฏิเสธธรรมชาติที่แท้จริงของมนุษย์ เมื่อเราลองพิจารณาชีวิตประจำวัน จะเห็นว่าความไม่สมบูรณ์แบบนั้นปรากฏอยู่ทุกขณะ เราอาจตั้งใจทำงานเต็มที่ แต่ยังมีข้อผิดพลาด เราอาจอยากดูแลคนที่รักให้ดีที่สุด แต่ก็ไม่สามารถทำได้ทุกอย่างตามที่หวัง เราอาจอยากควบคุมอารมณ์ให้สงบเสมอ แต่บางเวลาก็ยังโกรธหรือเสียใจอยู่ นี่คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ และเป็นสิ่งที่สะท้อนว่า ความไม่สมบูรณ์คือส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ การยอมรับว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ รวมถึงตัวเราเองด้วย จึงเป็นก้าวแรกของการปลดปล่อยใจจากความคาดหวังที่เกินจริง เมื่อยอมรับแล้ว ใจจะอ่อนโยนต่อทั้งตนเองและผู้อื่น ไม่เร่งรัด ไม่บีบคั้น ไม่กดดันเกินไป เพราะเข้าใจว่าทุกคนต่างกำลังเรียนรู้ในเส้นทางของตนเอง หากไม่ยอมรับความจริงข้อนี้ เราจะเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบและการตัดสินตนเองอย่างรุนแรง เมื่อเห็นใครทำได้ดีกว่า ก็โทษตนเองว่าไม่ดีพอ เมื่อทำผิดพลาดเล็กน้อย ก็ลงโทษตนเองด้วยคำพูดในใจที่บั่นทอนคุณค่า ความคิดเช่นนี้เป็นการทำร้ายใจซ้ำเติม ทั้งที่ความผิดพลาดเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอ หากไม่มีความผิดพลาด มนุษย์ก็ไม่รู้จักเรียนรู้และไม่อาจเติบโตได้ ในทางตรงกันข้าม หากเราเห็นว่าความไม่สมบูรณ์คือครูผู้สอน ความผิดพลาดแต่ละครั้งคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้และปรับปรุงตนเอง เราจะไม่เกลียดความบกพร่อง แต่จะขอบคุณที่มันทำให้เราได้พัฒนา การมองเช่นนี้ทำให้ใจเบาขึ้น และเปลี่ยนความล้มเหลวเป็นบทเรียนอันมีค่า นอกจากการมองตนเองแล้ว เรายังควรมองผู้อื่นในมุมเดียวกัน หลายครั้งเราทุกข์ เพราะคาดหวังว่าคนรอบตัวต้องสมบูรณ์แบบ ต้องเข้าใจเราเสมอ ต้องไม่ทำผิดพลาด ต้องทำทุกอย่างให้ถูกใจเรา แต่ความจริงคือไม่มีใครสามารถทำได้เช่นนั้น หากเรายึดความคาดหวังนี้ เราจะเต็มไปด้วยความผิดหวังและโกรธง่าย แต่หากเรายอมรับว่าทุกคนก็มีด้านที่บกพร่องเช่นเดียวกับเรา ใจก็จะมีพื้นที่ของความเข้าใจและการให้อภัยมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ในครอบครัว สามีภรรยาอาจคาดหวังกันและกันต้องเป็นคู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่เมื่ออีกฝ่ายทำผิดเล็กน้อยก็โกรธง่าย หากเปลี่ยนมุมมองว่าเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเรียนรู้เหมือนกับเรา ใจก็จะอ่อนลง ความรักก็จะมีความเข้าใจเป็นพื้นฐานมากขึ้น หรือในที่ทำงาน หากเราเข้าใจว่าเพื่อนร่วมงานทุกคนย่อมมีข้อผิดพลาดบ้าง เราจะไม่จ้องเพียงจุดบกพร่อง แต่จะมองหาคุณค่าที่แต่ละคนมี สิ่งที่สำคัญคือการตระหนักว่าความไม่สมบูรณ์ไม่ได้ทำให้มนุษย์ไร้ค่า ตรงกันข้าม ความไม่สมบูรณ์นี่เองที่ทำให้มนุษย์งดงาม เพราะมันเปิดพื้นที่ให้เกิดการให้อภัย การเมตตา และการเติบโต หากมนุษย์สมบูรณ์แบบจริงๆ โลกนี้คงแห้งแล้งจากความอ่อนโยนและการเรียนรู้ ทุกคนคงเย็นชาราวกับเครื่องจักรที่ไม่เคยผิดพลาด ดังนั้น การยอมรับความจริงว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ รวมถึงตัวเราเองด้วย คือการคืนความเป็นมนุษย์ให้แก่ใจเราเอง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะไม่เกลียดตนเองเมื่อผิดพลาด ไม่กดดันผู้อื่นเมื่อเขาไม่เป็นดั่งใจ แต่กลับมองทุกสิ่งด้วยสายตาที่อ่อนโยนและเป็นจริง ใจจึงสงบขึ้น และความสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัวก็อ่อนโยนขึ้นด้วย